ตัวก็เหมือนใครเนี่ย
หนูแต่งก่อน
ฮะใครแต่งก่อน
หนูแต่งตอน 10 โมง 10 นาที
นี่แต่งตอนกี่โมง
ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าแต่งก่อนนะเพราะ
ไม่เป็นไรหรอก
หนูแต่งก่อน
แต่งตัวเหมือนกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นน้องตังหลาย มื้อนี้เฮาก็ติปาตุ๊กก็มาแอ่วฟาร์มแกะตี้ดอยผาหมีนี่ค่ะเนาะ เหมารถมาครึ่งวันก็ประมาณ 1,000 กับน้ำมันหอมต้องออกค่ะ เปิ้นออกเสียงหมดค่ะเนาะ มื้อนี้น้องสาวก็ปาแอ่วค่ะ ปาเมเมหลานๆ มาแอ่วตี้ฟาร์มแกะดอยผาหมีนี่ค่ะเนาะ ก็ซื้อข้าวตี้ฟาร์มแกะนี่ก็ก้อนใน 50 บาทค่ะเนาะ ในข้าวฟรีค่ะ แล้วก็กันน้ำก็แก้ว 50 บาท แล้วแต่เมนูค่ะเนาะ ปอใครกินน้ำสั่งน้ำก็ได้ทั้งค่ะ เปิ้นมีฟาร์มแกะเมื่อนี้หื้อแอ่วจ้อมค่ะเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปในตี้ฟาร์มแกะนั่นค่ะ แล้วก็เอาอาหารเมื่อหื้อแกะกินนั่นค่ะเนาะ ปอไผใคร่มาแอ่วมาชมตี้ดอยผาหมีก็แวะมาทางนี้ได้ค่ะ มื้อนี้ก็กำนี้แต่ค่ะ ฝนตกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนค่ะเนาะ ฝนก็ตี้ตกตะวันตะวัน มีมื้อนี้มันตกค่ะ ก็เลยปากันมาแอ่วค่ะเนาะ
ลงไปข้างล่างละ
โอ้ย เข้าไป
ระวังนะ อุ้ย
เอายาดิ เอายาดิ โอ้โห อุ้ย มันกระโดด
มันตั้งใจว่าตี้มาแอ่วค่ะ ก็เลยบ่เอาน้องหยกมาค่ะเนาะ เพราะว่าน้องหยกไปโรงเรียนค่ะ ก็เลยบ่ได้มาหันฟาร์มแกะจ้อมค่ะเนาะ ชุดนี้ก็ตี้เป็นชุดชนเผ่าของเปิ้นค่ะเนาะ เพราะว่าเมื่อกินน้ำหรือว่าเข้าฟาร์มแกะนี่ก็เปิ้นได้มีปันใส่ฟรีค่ะ ชุดมันจีค่ะเนาะ ก็สวมเข้ากะกำเดียวค่ะ
ระวังนะ อุ้มลูกด้วยเนี่ย ระวังนะ
มันหมดแล้ว ไป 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 ไม่มีแล้ว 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 เนี่ย
มาสวนแกะแต่กลัวนะ
เอา ได้อีกสองชุดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
สองชุดเหรอ
อะไรสองชุดนะ
เขาแย่งกันกินอาหาร อู้ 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 ไป อู้ ลุม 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 เออ ลุม
วิวบรรยากาศก็สวยงามแต๊ค่ะ ทิวทัศน์สวยแต๊ ดอยผาหมีนี่ก็อยู่สูงในยาวค่ะเนาะ บ่เกยมาสิปอกค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะตี้มานี่เนาะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟเหมือนจะอีค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันกินค่ะเนาะ ร้านกาแฟวิวสวยๆ เปิ้นก็ตี้ใจ๊ไม้ไผ่เฮ็ดตึงเสี้ยงค่ะเนาะ ไม้ไผ่นี่มีประโยชน์แต๊ๆ ค่ะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆ น้อยๆ ตามบนภูเขานั่นค่ะเนาะ หมายฮับสั่งของตู้เมียวเมียวค่ะ ว่าในแอปสีดำ แอปสีส้ม แอปสีชมพู หรือว่าแอปสีฟ้าต่างๆ ค่ะเนาะ สนใจก็ตักมาบอกเลยค่ะ ฮับตู้วันๆ ค่ะเนาะ อันนี้ก็ของลูกค้าค่ะ เตรียมพร้อมตี้ส่งไปเจียงตุงตะเหลยเย้าค่ะ ไผใค่ไล่ของจื้อหือก็ตักมาบอกไลค่ะ ส่งรูปภาพหรือว่าส่งลิงก์มาปันก็ไลค่ะเนาะ ฮับสั่งตู้เมียวเมียวกำเดียวค่ะ ปอมหมอสั่งก็ตี้สั่งปันค่ะ ของตี้ตุ๊กก็เห็นนี่ก็ตี้ส่งไปเจียงตุง ตาเหลอ เมืองลาค่ะ ยินดีขอบคุณน้ำๆ ค่ะ ตี้มาใจ๊บริการค่ะ
อันนี้เราก็เดินทางมาสวนคุณปู่จ้า อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟเนี่ย
ใช่
ใช่เนาะ เมล็ดกาแฟเนี่ย
จะออก
ไม่ใช่เมล็ด มันเมล็ด
เมล็ดกาแฟ เป็นเครื่องมันนี้กันเนี่ยเนาะ
ก่อนลงมาก็เลยย่างลงมาค่ะ สวนคุณปู่มันตี้อยู่ในโกนห้วยอีกหนึ่งค่ะเนาะ เลยย่างลงลอยเหมือนจี้ค่ะ ลอยกว่าชั้นเตว่าสันว่าค่ะ
ชวนแม่ๆ มาเที่ยวดอยผาหมี สวนคุณปู่ค่ะ อุ้ย สวยเต๊ะกันแน่วิวเนี่ย สวยๆ ใครตี้กิ่งลงปัน 500 บาทเนอะ กิ่งแหละ ต้องสี อาชีพเสริม กิ่งลงลอย <laughs> 500 บาท
ผักหลงถึงกลางเนี่ย
<laughs> ใจเน้นอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ มันอยู่ในหุบเขาเลย มาค่ะ วันนี้ก็ปาตุ๊กก็มาแอ่วดอยผาหมี สวนคุณปู่ค่ะ ไม่ใช่สวนคุณปู่ใหม่นะ สวนคุณปู่ จื่อมันจื่อ สวนคุณปู่ฮะ <laughs> คิดว่าสวนคุณปู่ โอ้ สวย สวยขนาด สวยงามเต้มาตรุ วิวนะ อันนี้เป็นสวนสังกะมั่วลิ้นจี่จ้ะ เต้กำเนียวนี่ โอ้โห อะโล น้ำอะนังเอ้ย เป็นวงอีสังเนี่ย ก็โคนพวกทันนี่เถอะเลอ โอ้ โอ้ ดู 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 โอ้ อยู่ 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 เยอะ น้ำเต้นน้ำมา โอ้ ตัวนี้ยังมีวงพวกทันนี่มาเด้อ
สวนคุณปู่นี่ก็เปิ้นตี้มีรถไปฮับไปส่งค่ะ เปิ้นตี้มีรถก๊อบน้อยๆ ค่ะเนาะ ไปฮับไปส่ง แต่อันนี้เฮาค้านไปค่ะ ก็เลินย่างมาวันตางค่ะเนาะ
เข้าใจแล้วอ่ะ <laughs> เอ้ย หมวกโหนะ หมวกนะ เอ้ย หมวกซื่อๆ ติดในมา จ๊ะเอ๋
หน้าเอามาคือ
จ๊ะเอ๋ ไปเลยค่ะ
นี่อะไรหมู หมูขึ้น
โอ้ เคยเห็นแต่เขาถ่ายเนาะ โอ้ วันนี้แม่ขอเป็นสาวหนึ่งวัน นี่
ปีใจปอ มีอะไรนะ
โอ้ เปิ้นมีหนองก็ได้
โอ้ หนองปลาเนอะ มาเลย ไป ไป
แต่นี่เปิ้นมีหนองดอกโบ แล้วก็มีหนองปลาจอม ปลาทอง โอ้ วิวสวยเต๊ะๆ มากับ
ร้านกาแฟสวนคุณปู่นี่ก็เปิ้นตี้มีกับข้าวกับเก๋อ แล้วก็น้ำดื่ม น้ำหมากไม้สั่งค่ะเนาะ เฮาก็ใค่อยากสั่งก็เฮาก็สั่งค่ะ สั่งตังใต้ก็ขึ้นมาตังเหนือก็ได้ค่ะ มันตี้มีจุดชมวิวสวยๆ ตี้นี่ค่ะเนาะ สวยแต๊ค่ะ วิวในแม่สายก็สวยแต๊สวยว่าค่ะเนาะ ปอมีคนปามาแอ่วก็บ่ได้แอ่วแต๊ๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นปีกไก่ทอดตี้เฮาสั่งก็มาแล้วค่ะเนาะ หน้าตาก็น่ารับประทานแต๊ค่ะ วิวก็สวย อาหารก็หวาน กับข้าวก็บ่แปงค่ะ
นั่นน่ะ สั่งเหมือนอยู่ในกลางหน้าไว้กันเนี่ยนะ โรงแรม ตัวน้อยๆ โรงแรม นั่นเป็นโรงแรมเหรอ
ใช่
เนาะ โรงแรมจริงด้วยเนาะ ทำไมไปทางไหนนั่นน่ะ เขาพวกนั้นน่ะ
เฮาก็กินข้าวเฮือนมาแล้วค่ะเนาะ เฮาก็มาสั่งของกินเล่นๆ ตี้ในร้านนี้ค่ะ ตำแตง แล้วก็ตำมะละกอไข่เค็มค่ะเนาะ แม่ๆ ก็บ่เคยฮู้ว่าตำมะละกอไข่เค็มก็มีอ้ายค่ะ ก็สั่งมากินตวยค่ะ ก็รสชาติก็หวานเนาะ แล้วก็เอ็นไก่ทอดเขาก็หวานค่ะ ตี้นี่เนาะ พอกินกันแล้วก็พากันปอกเอาค่ะ อันนี้ก็เปิ้นตี้มีรถบริการส่งลูกค้ามาตี้ร้านค่ะเนาะ แล้วก็ขาลงขาขึ้นก็เปิ้นตี้ฮับส่งค่ะ แล้วแต่เฮาตี้จ่ายค่ะ ก็คือก็ไล่ค่ะ เป็นกาน้ำหมกน้ำมันนั่นค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วค่ะ ฝากตุ๊กกดเต็กไลค์เต็กแชร์ปันพ่องค่ะ ยินดีขอบคุณนำๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ใหม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ